ใครเลยแลนาอดกลั้นน้ำตา เมื่อมาเห็นแม่พระคริสตเจ้า ต้องทรมานอย่างสุดเศร้า ข้าแต่พระคริสตเจ้า ขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลก ด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ห้า ซีมอนช่วยพระเยซูเจ้าแบกไม้กางเขน จงใคร่ครวญดูซีมอน ในชั้นแรก รับแบกไม้กางเขนด้วยจำใจ ครั้นต่อมากลับสมัครใจช่วยด้วยรักและยินดี
ข้าแต่พระเยซูเจ้า กางเขนของพระองค์นั้นช่างนุ่มนวล และชื่นใจเสียนี่กระไร ขอทรงโปรดให้ลูกรับแบกด้วยภาคเพียรและยินดี พร้อมกับพระองค์เสมอเถิด พระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิด
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน